ต่อไปผมจะแนะนำการต่อนะครับ จุดนี้ ต่อเข้ามาด้านบนของถังพักนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งดูระดับน้ำ ฝั่งนี้ต่อเข้าฐานดูดนะครับ ต่อฐานดูด มันจะมานี่ แล้วนี้ก็ ต่อจากปั๊มลมนะครับ ด้านล่างเป็นตัวระบายน้ำ ต่อไปเป็นการใช้งานตัวนี้นะครับ คืออย่างนี้เวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งนานๆแล้วเนี่ย มันจะเกิดการรั่วจะเกิดการซึม ตรงนี้นะครับ ถ้าเราตั้งไว้สูง วิธีการตั้งนะ อันนี้จุดที่ต่ำสุดที่มันจะปั๊มนะครับ กดไปอีก อันนี้คือจุดสูงสุดที่มันจะตัดนะครับ บางทีแล้ว เวลามันจะไม่ตัดสักทีเพราะว่ามันอยู่สูงเกินไปไง เราก็สามารถเลื่อนลงได้ครับ เลื่อนลงไป80ก็ได้อย่างเงี้ย เห็นไหมมันก็จะตัด แต่ว่าเราให้เราตั้งไว้สูงๆครับ มันจะได้ ดูดแรงๆหน่อย อันนี้เป็น ต่ำสุด อันนี้เป็นสูงสุด แค่นี้แหละครับ